ไม่ใช่มามาหนูมานั่งเฉย
เอ้ย
กระเป๋า นะคะ ทุกทุกชิ้นนะคะ
โอเคครับวันนี้รายการมากับมาร์คแล้ววันนี้เราพา มาที่ที่ไหนวะแก่งกระจาน เป็นงานของ necromancer นะครับผมก็จะเป็นงานแข่ง เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าสนุกเลยสัตว์ดูท่าทางแล้วนักแข่งจะไม่สนุกสักคนเลยนะจริงจังทุกคน เดี๋ยว ตอนนี้เราต้องต้องซ้อมแล้วเวลาเราน้อยมาก แล้วเดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศข้างในตอนนี้ก็ทยอยมีรถมามาซ้อมกันแล้วนะช่วงบ่ายจะเป็นการซ้อมเป็นรุ่นๆครับแล้วก็พรุ่งนี้แข่งจริงเดี๋ยวมาดูว่า อันนี้เราเอาชุดชุดเล็กมา ชุดใหญ่กำลังทำไปงาน อาร์ ทู เอ็ม อยู่ แต่มาติดตามกันว่าผลงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาเร็วไอ้ไอ้ทิศเร็วๆไอ้ห่าเขาจะซ้อมแล้วเนี่ย ฮะ
โลกัน
ออกเลยนะครับเก้าสิบแล้วไอ้เหี้ยสองคนอ่ะ โอเคครับเดี๋ยว เราจะพาไปดู รถแข่งต่างๆดีกว่าที่มาร่วมงานวันนี้ตอนนี้เรามาดูดูทีมช่างของกัน หัวหน้า ดูครับดูดูโอ
เดี๋ยวจะมีการปล่อยทีละนะครับ
เคเป็นไง ศาสตร์เพิ่งมิดมา บอกไม่ เหี้ยเหี้ยจริงๆนะตัวเนี้ย อันนี้มาครับ โอเคไหมฮะวันนี้นักแข่ง โอเคไหมครับ
เหลือแค่โช้คหน้าอีกหน่อยครับ
อ๋อแก้ช่วงหน้าอีกนิดนึง
รถก็สมบูรณ์แบบแล้ว
นี่ นี่ขี่เล่นๆนะ
เดี๋ยววันนี้เรามาขี่สนุกสนุกแต่ว่าเราก็หา setting รถไปด้วย
อ่าโอเค อันนี้คือรถเราวันนี้เราชุดเล็กมาชุดเล็ก
รบกวนนะครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบนะครับ รองเท้าผ้าใบถุงมือให้ให้ครบนะครับ สามารถเข้าไปวิ่งได้เลยทุกท่านครับ
อากาศดีมากเลยนะตอนนี้อุณหภูมิสิบหกองศาเอง
ความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ มีเวลาให้ทุกท่านครึ่งชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะ
อืม
ลงไปลอง
เนื้อเป็น
ขี่หรือว่า
ดาวทาวจะเป็นเอา เอ็กซ์ อาร์ มาแล้วก็ มิวเอทนี่คันนี้ของขับยี่สิบสี่อันนี้ของขับยี่สิบสี่ครับ ดู ไง นี่ใช้ชุดช่วงหน้า วาย เอส นี่ครับผม ระบบเบรกท่อเสียเปลี่ยนใหม่หมดคาร์บอน สวยๆ ขับยี่สิบสี่คันนี้ก็โหด โหดเลย ขอถ่ายหน่อยครับพี่ <laughs> นี่ ท่อไทเทล้อมาเชส ระบบเบรกเต็ม คาร์บอน นะครับ นี่ก็เมทัลไนท์นะฮะ นี่เมทัลไนท์ก็เอามารถสละลายาไปแล้วเนี่ยไปไหนแล้วล่ะ ซูเปอร์แมนไปไหนนะ เอ้ยซูเปอร์แมน นะครับเดี๋ยว ไหนยืนโชว์ตัวหน่อยครับ ยืนโชว์ตัวหน่อยดูซูเปอร์แมน ดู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 ซูเปอร์ นักแข่งผม ไอสัตว์วงการสะเทือนครับเจอคนนี้ผมบอกเลย เฮีย เออ นะหันหลังหันหลังให้เด็กไอ้ไอ้กระโดดยัดเค เฮียจริงๆ โอ้ อันนี้ชมอันนี้ชม เออฮะ ไม่มาวันพี่น้องไปเล่นดนตรี อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบดเจอร์นะก็เป็นรถนักรถ touring ครับที่เอามาลงแข่งเหมือนกันนี่หนึ่งคันสองคัน ของเมทัลไนท์อ่า เอออันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นแพนอเมริกานี่ถอดไฟหน้าหมดแล้วอะ ถอดทิ้งหมดแล้ว เออ สปอตเตอร์ อันนี้มาแข่งกับเราพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราแข่ง เฮ้ยไอ้เหี้ยเราต้องมีแบบนี้ว่ะ อากาศแบบนี้ต้องมีแบบนี้ว่ะ อะไรครับอาจารย์ ไปลงยังทีมงานลงยังครับ
ลงแล้วฮะ
ลงแล้วโอ้นี่อันนี้อาจารย์ผมเลยนี่สอนสอนผมขี่เลยนะเมื่อก่อนเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
เนี่ยติดต่อได้ที่ไหนครับติดต่อได้ที่ไหน
เพจตั้ม Riding School
นี่
อ่า
ตั้ม Riding School นี่
ครับ
นี่ใช่ไหมไม่ใช่ดินี่นี่นี่
อันนี้ฮะอันนี้ครับอ่า
T T U M
ครับ
แล้วก็ Riding แล้วก็เว้นวรรค School ใครอยากเรียน เพื่อความปลอดภัยในสนามและบนท้องถนนติดต่อเลยครับนี่เยี่ยมจริงๆ ไปต่อ
ครับบาย
<laughs> โหนี่ twin cam นะโหนี่สวยอันนี้สวย นี่ เฮ้ยโหไปดูคันนี้ นี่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  เวลฟาเลอร์ส่งเข้าประกวดครับเดี๋ยวจับประกวดให้หมดพวกนี้ คันนี้ลงสมัครเลยไหมครับ Bangkok Hot Rod เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาสแกนมาให้ครับต้องลงครับคันนี้คุณจะปล่อย คุณต้องเอามาไปโชว์ครับคันนี้
สมัครเลยเหรอเนี่ยนะสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ สวยอ่ะ
ต้องมาไปโชว์ใช่ไหมคันนี้
ต้องผมต้องโชว์ครับ performance
ได้ได้ได้
โชว์อิมแพคสบายแล้วเย็นๆ
ดูดิ เด้อแอร์เย็นพี่หล่อๆ
ลงมาเลยพี่นัท
เดี๋ยวผมมาบริการถึงที่ครับเดี๋ยวผมมาบริการ
ไม่ผมก็นั่งเปิดดูมันไม่มีรุ่น รถมัน
performance
มีเหรอ
โอ้โหอาจารย์เดี๋ยวจัดให้วันนี้เดี๋ยวผมดูเลือกรถเลยเดี๋ยวผมเลือกรถเข้างานเลย โอ้สวยสวย สวย คู่สีดีมากครับแดงดำขาว
สีกลุ่มพอดี
ขาวชาสีกลุ่ม โอ้สวย คุมโทนได้ดีมากเลยครับ รถแข่งมันต้องงี้นะ
มองสองสีก็ถ้ามองสองฝั่งมันก็จะเป็นสองสี
นะพี่นะ เออไม่เป็นสองสีฝั่งนี้แดงขาวฝั่งนี้ดำ
อันนู้นดำ
ไอเดียดี
เออถ้าถ่ายรูปจะเห็น
ใช่มันก็จะเห็นเหมือนคนละคันนะอ่า เขาท่าเขาท่านี่ดูแผงคอด้วยเนี่ย แผงคอนะ นี่เป็นแผงคอ ซี เอ็น ซี นะครับเนี่ย งานดีนะครับ แผงคอที่ไหนพี่
ทำ ซี เอ็น ซี ขึ้นมาเองครับ
อ๋อขึ้นเองเยเคผมบอกแล้วไงคนไทยไม่กระจอก
ใช่ครับ
บอกแล้วว่าคนไทยไม่กระจอกนะครับนี่
ไทยผลิตหมดเลยครับผม
นี่เวลฟาเลอร์ครับผม ชิบหายไม่ว่าขายหน้าไม่ได้ โอ้ยเค ไหนไหนศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอ้นี่มันคือ limited เยเค อันนี้คือรถ limited นะ มีผลิตแค่ สองพัน คัน คันนี้คือคันที่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชิปโหคันศูนย์ศูนย์หนึ่งเอามาแข่งด้วยเฮียจริงๆ
อย่างนี้ต้อง ต้องต้องหาต้องถ้าไปโชว์ต้องหา warm ยางสีแดงอีกโอ้โหเสียตังค์แน่เลย
อ่ะ ต้องโดนต้องโดน
โดนนี่หมื่นแปด
เฮ้ยมือแปด เฮ้ยโอ้โห เฮีย บอกแล้วครับ ใจต้องได้มันคือการร่วมสนุกใช่ไหมครับมีรถดีๆก็เอามาเจอกันที่สนามแบบแลกเปลี่ยนกันด้วย มา เฮียมาดูปีศาจคันนี้ด้วย เวลฟาเลอร์เทอร์โบ เทอร์โบชาร์เจอร์ เยเคโบออฟวาล
อามาต้องติดอย่างนี้อ่ะ
เทอร์โบเกตดี้
มาต้องติดอย่างนี้เลย
ฝั่งนี้ลากมาอินเตอร์คูเชี่ยโคตรโหดอะไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ย ปีศาจนะฮะใช้กล่องแม็ก อี ซี ยู ปีศาจมากคันนี้ ตาได้เลยใช่ไหมขอขอฟังเสียงแล้วนะเดี๋ยวพี่เขาอนุญาตแล้ว โอ้โห อย่าบูทมานี่ขอชีวิตเลยนะคันนี้ไอ้เหี้ยแม่งสุดว่ะ มันว่ะ
ยกไปสองคันแล้วเหรอ
เฮีย นี่ performance นะฮะ
งานแดกปีหน้า
ต้องโดนนะ เอฟ ซี เลย โอ้โห เฮียโคตรมันเนี่ยฝีมือคนไทยแม่งไม่ธรรมดา นี่ครับ spotter นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับมาจากไหนครับพี่ ไอ วาย เอ็ม ซี ฮะอะไรฮะ อันนี้มามากับแม่ฮะ มึงแต่งตัวให้มันเร็วๆบริษัทเขาจะลงสนามไหมเนี่ย อ๋อโอเคออกมึงไปแล้วโอเคฮะ มึงขับคันไหนฮะ ขับคันไหนเนี่ย ไม่ขับคันไหน เอาวีนี่ครับนี่สี่แปด สี่แปดนี่ เป็นสปอนเซอร์แล้วด้วยนะนี่สปอนทีมงานสปอนเซอร์ทีมแข่งกันด้วยนะเนี่ย นี่น้องมีสปอนเซอร์สปอนเซอร์ อะไรนะ ลูกปืนล้อหลัง ไม่น่าจะพกมานะ ไอ้เหี้ยนี่มันขี่เหี้ยอะไรก็พังนะไอ้เหี้ย ฮะ
แก๊งจับเจ๊งไง
ไอ้เหี้ยจริงไอ้ตัวเนี้ย มึงนี่มีปัญหาทุกสนามเหมือนกันนะ ไอ้ชิบหาย นี่ เนี่ยก็จะ service ครับความสนุกมันอยู่ตรงนี้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นี่ สวัสดีครับพี่โอ้โหนี่มาดูของ เอ พี บ้าง นี่ มิวเอท ดูดิ ท้ายเป็น Tracker เลยนะ หล่อๆเลย นี่คันใหม่ใช่ไหมเนี่ยพี่ ใช่ไหม
คันเนี้ยทางทางตรง
อ๋อนี่คันทางตรงเอามาทำเชี่ย ไอ้คันที่วิ่งเก้าวินะ
ใช่ครับ เก้าจุดห้า
เย็ดเค
เห็นไหมฝายังแลบเขียวๆอยู่เนี่ย
นี่คือแชมป์นะคันนี้คือแม่งแชมป์ประเทศไทยเลยนะเก้าเท่าไหร่พี่เก้าจุดเท่าไหร่
เก้าจุดห้าห้าสองครับ
เก้าจุดห้าห้าสองวิสี่ร้อยสองเมตรนะครับคันนี้เชี่ยนี่เปลี่ยนเป็นรถ circuit แล้ว โอ้โหก็แสดงว่า ทางตรงก็คือมีโปรเจกต์ใหม่แล้ว
ใช่ครับ
เย็ดเคโคตรมันล่ะ ตอนนี้พี่จะเหลือพี่แข่งคนเดียวแล้วนะฮะเขาวิ่งเลขตัวเดียวอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้ <laughs> เร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับตอนนี้ของ Harley Davidson เอ พี กาลาดนะครับนี่ติดตามช่องทาง Facebook ได้เลยนี่ เอ พี กาลาด เอ shop อยู่ที่ไหนพี่
สระบุรีครับ
สระบุรี สระบุรีเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
เฮ้ยเลี้ยวขวาเฮียเลี้ยวซ้ายไปลพบุรีสัตว์เอ้ยผิดทางแล้วเอ้ยลงแล้วผมลงแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า ไปดูกัน วันนี้เป็นวันซ้อมนะก็ยังไม่ยังไม่แน่นมากพรุ่งนี้คนมันจะแน่น เพราะว่าก็จะมีคลับต่างๆมาจอยเพราะว่า มันเป็นงานจริงๆงานนี้เป็นอ่าเป็นงานครบรอบครับ necromancer นะครับอ่าก็เป็นเหมือนกับ celebrate แล้วก็ชวนเพื่อนๆใน เอ็ม ซี ต่างๆเนี่ยมาร่วมจอยงานกันก็ เป็นกิจกรรมที่ดีครับเราก็มาสนับสนุนตลอดนะครับก็ งานก็จะเป็นรูปแบบแบบมีการแข่งขันในช่วงเช้าถึงเย็นนะครับหลังจากเย็นไปถึงมืดก็จะมีคอนเสิร์ตซึ่งปีนี้เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ฟูกับอีโบลาในวันคืนวันนี้วันเสาร์เอ้ยวันศุกร์ส่วนวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็น อ่ายี่สิบห้า hour กับ พี่เจเจตลินอ่าเราก็จะมาสนุกเป็น joy enjoy กันนะครับในงาน เป็นงานใครอย่ามองว่างานงาน biker น่าเบื่อไม่ไม่จริงนะครับอันนั้นคือคุณฟังคนอื่นมาจริงๆไม่สนุกมาก เฮ้ก็จะมีบูธสปอนเซอร์งานด้วยก็จะเป็นโอลินนะครับ นี่ อยากอัปเกรด performance รถนะ ก็ดู
ไปวะอ๋อ สวัสดีค่ะสอบถามได้นะคะพี่
ครับสวัสดีครับครับผม ถ่าย
ขายโชว์ตัวไหนอยู่ปะคะ
มาถ่ายรายการอยู่ครับถ่ายรายการอ๋อแนะนำมีแนะนำตัวไหนใส่ฮาร์เลย์ครับดีๆ
อ๋ออ๋อค่ะ จริงๆฮาร์เลย์อะค่ะ ก็ใส่ได้หมดค่ะ
อ่าฮะ
ตัวที่เอามาโชว์มันก็จะมีเป็นของ touring ค่ะพี่มันจะมีตัวที่เป็นเอ่อ
อ๋อ
Screaming Eagle ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่โชว์อยู่ด้านโน้นจะเป็นเอช
โอเค
ดี ศูนย์สี่ห้าค่ะ
อ๋อก็คือจะเป็นตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่จะเป็นตัวพิเศษเลยค่ะพี่ แต่ว่าตัวเนี้ยจะต้อง เอ่อสั่งสั่งจากทางเอ่อ Öhlins ยู เอส เอ ค่ะพี่
อ๋อผลิตที่อเมริกา
เพราะว่า ผลิตที่เราเนี่ยแหละค่ะพี่ใช่ใช่ค่ะใช่เพราะว่าตัวนี้เป็นสินค้าพิเศษค่ะ
อ๋อผลิตที่เราแต่ต้องออเดอร์ที่นู่นเหรอครับอ๋อ โอเคโอเค
เป็นสเปคพิเศษ
อ่าฮะเป็น special
อ่าแล้วก็จะมีจะมีเป็นไส้หน้าค่ะพี่เป็น cartridge ค่ะ
โอเคใส่เข้าไปกับกระบอกเดิม
อ่า จริงๆเราใส่ได้ใช่ค่ะเราใส่ได้ทุกรุ่นเลยมีแบบเป็น touring ก็มีค่ะพี่มี Softail ก็มีค่ะอ่าแล้วก็โช้คหลังก็จะมีตัวนี้เป็น
อือฮึ อ่าฮะ อ๋อ
Blackline ค่ะพี่
ครับผมอืมนี่
อ่า แล้วก็จะมีเป็นโช้คหน้าทั้งกระบอกเลยใช่ค่ะอ่าตัวแต่ว่าตัวนี้พี่ต้องเอาไปแปลงแผงคอใส่อีกทีค่ะให้มันตรงรุ่นใช่ค่ะ
ทางเซ็ตอ่า อ่าไปสร้างแผงคอมาใส่อ๋อโอเคโอ้ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อนี่โหมันเป็นแบรนด์ระดับโลกอยู่แล้วครับไม่ต้องบอกก็ได้ว่าแบรนด์อะไร
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ
นะครับครับผม อะไรฮะ สวัสดีครับเอามาขอชมรถหน่อยครับผม สุดท้าย ของปลายแท็กนี่ ปีศาจ นี่ ดู นี่นักแข่งเรามาจากไหนครับในวันนี้
มาจากเชียงใหม่ครับผม
เชียงใหม่นะครับ
ใช่ใช่ครับ
เชียงใหม่มาแก่งกระจานนะครับนี่ไม่ไม่รักจริงไม่ได้ไปเจอกันนะจริงโอ้โหนี่เอาจากทีมอะไรครับ
จากทีมชิโน่ไซเคิลเล็กซิ่งทีมครับ
ชิโนไซเคิลแล้ว shop shop ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อสอบยอกกาสุวรรณการช่างครับ
สุวรรณกาช่างนะครับจะอยู่ที่เชียงใหม่เนาะก็ใครขับฮาร์เลย์อยู่เชียงใหม่ก็ติดต่อได้นะครับสอบถามได้ไป visit shop ได้นะดูงานเขาก่อนนี่ full carbon part ทั้งคัน แผงคอโอ้โหผมในงานสร้าง ยี่งานโหดมาก ดูข้างหน้าถูกไหมนี่อะไรครับเนี่ยโอ้ตายแล้ว โหดร้ายมาก ดูท่อชุดเกียร์โยงยกขึ้นนะฮะ เห็น ปกติเบาะเนี่ยเบาะ touring มันจะเตี้ยแค่นี้ พอมันทำการแข่งขันเขาจะต้องยกขึ้นมาเพื่อให้มันสรีระมันได้นะครับกับการขับขี่ นี่เครื่องหนึ่งสองสี่แล้วอะเยสเคปีศาจชัดๆนี่ครับ โห ไอ full carbon โหสวยมาก สวยและลงตัวมากครับ ชอบมากเลยนะตรงเนี้ย เฮียแม่งแบบ แม่งเหมือนรถแข่งอะ feel แบบนะ เชี่ยแม่ง wide body แบบออกมาอย่างเงี้ยโอ้โหมีปีก โอ้ขอบคุณมากพี่ได้เดี๋ยวเจอกัน
ครับพี่เจอกันครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็ ไปดูกันกิจกรรมค่ำคืนนี้ว่ามันจะเป็นยังไงนี่เราก็มา visit ทั่วไปเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว คืนนี้น่าจะมีปาร์ตี้เบาๆนะฮะแล้วก็เราน่าจะไปแช่น้ำกันยันเช้าเลยเพราะอากาศแม่งโคตรร้อนเลยตอนนี้โอเคครับไปเดินเล่นกัน
Got the foot on the gas and money in the grave. I sold my soul and I can't be saved. Shake 'em up, shake 'em up, toss 'em down. A devil like me can't stay around. I'm free.
I'm free. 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 Spitting gravel rolling down the road. Now I don't carry no heavy load. All I wanna do is sing my song. If you want more, baby, I ain't the one. I'm fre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 e.
แสดงว่ารุ่นนี้หน้ามาน้อยเงียบเยอะ เอาละฮะขอ คุณงาน Fatboy Design นะยินดีกับทั้งห้ารางวัลรวมทุกคนดีนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับของคุณทีมครับ
I'm free. Free. I'm free. Free. I'm free. Free. I'm free.
วันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับการแข่งขัน
มาเลยมาเลย
necromancer นะครับ แล้วก็
แล้วก็ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์นะผู้ร่วมสนับสนุนรายการของเรานะครับอย่างรถจักรยานยนต์มิชลินนะครับ
ที่สนามแก่งกระจาน ก็ วันนี้ รุ่น Sportster ผมขับเองได้ที่หนึ่ง แล้วก็รุ่น Open ครับ เราได้ที่หนึ่ง
โช้คอัพ เออร์ลิน
แล้วก็
แล้วก็โช้คอัพ
ผมเอารุ่นนี้ไปลง
วาย เอส
รุ่น
เอสนะฮะแล้วก็รวมไปถึง
อายุมากกว่าสี่สิบปี senior ได้ที่ห้า
Power Station
ก็
ขอบคุณทุกท่านเลยนะที่ร่วมสนับสนุนนะฮะให้เรา
บรรยากาศดีครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าตอนนี้ก็
ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นนะครับ
ในการแข่งขันก็จบลงแล้วเดี๋ยวก็จะมีปาร์ตี้ของเขานะครับ นะครับ แล้วก็มีการแจกรางวัล
ใครจะเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพส่วนใครที่อยากอยู่กับเราต่อนะฮะไป
ก็ฝากนะครับทุกท่านนะครับติดตามนะครับ ช่องทาง Facebook นะครับ
ลุยระเบิดความมันวันนี้กันต่อฮะ
YouTube ก่อนเลยดีกว่า Fatboy Design นะครับ
ยาวๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็
ยาวๆเลยฮะคืนนี้
ติดตามเพจนะครับ Moon Eye Shop เอ
จัดไปเต็มที่นะฮะ
เคและ Fatboy Design ด้วยนะครับ
ใครที่อยากเอารถแข่งลงไปถ่ายรูปในสนามนะครับถ่ายรูปได้แต่ไม่อนุญาตให้ลงมาทำขับขี่นะฮะ
ว่าเราจะพาไปมีกิจกรรมอะไรดีๆเกิดขึ้นในอนาคต ติดตามด้วยรายการมากับมาร์ค
คุณสามารถนำรถแข่งของคุณนะฮะลงไปถ่ายรูปได้นะฮะบริเวณสนาม
นะครับแล้วเจอกันอีพีหน้า